ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมขอบเหรียญที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ถึงต้องมีรอยหยักเล็กๆ แบบนี้ด้วย มันไม่ได้มีไว้แค่สวยๆนะครับ แต่มีความลับที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ ย้อนกลับไปในอดีตนานมาแล้ว เหรียญส่วนใหญ่ทำจากโลหะมีค่าอย่างทองคำหรือเงินครับ และนี่แหละคือปัญหาใหญ่ เพราะพวกมิจฉาชีพหัวใส จะใช้วิธีเฉือนหรือขูดโลหะมีค่าเล็กๆ ออกจากขอบเหรียญทีละนิดๆ แล้วก็เอาโลหะที่ได้ไปขายได้สบายๆ โดยที่เหรียญนั้นก็ยังถูกใช้จ่ายได้ในมูลค่าเดิม ปัญหานี้สร้างความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจอย่างหนัก จนกระทั่งช่วงปลายศตวรรษที่ 17 เซอร์ไอแซค นิวตัน ใช่ครับ นิวตันคนเดียวกับที่คิดค้นกฎแรงโน้มถ่วงนี่แหละ ตอนที่ท่านเป็นผู้จัดการโรงกษาปณ์หลวงของอังกฤษ ท่านได้ผลักดันให้มีการทำรอยหยักหรือรอยบากลงบนขอบเหรียญ เพียงแค่มีรอยหยักเล็กๆ นี้ ถ้ามีใครพยายามเฉือนโลหะออก รอยหยักก็จะเสียหายทันทีทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าเหรียญถูกโกงมา แถมยังช่วยป้องกันการปลอมแปลงได้ยากขึ้นด้วย เพราะการทำรอยหยักให้เนียบแบบนี้ต้องใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ซับซ้อนมาก ดังนั้นรอยหยักบนขอบเหรียญที่เรามองข้ามไปเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่กันลื่นมือ หรือช่วยคนตาบอดแยกเหรียญได้อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความพยายามในการต่อสู้กับการฉ้อโกงในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเลย